ในที่สุดคริสเตียโนโรนัลโดก็มาสักทีนะคุณผู้ชมร่างใหม่ล่าสุดนะฮะแต่ที่แน่ๆมาในร่าง 40 ปีว่ะคุณผู้ชมโอ้โห อันนี้พี่โคแม่งกักจัดเอาโดร่างแก่มาให้กันใช้เฉยเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรแกเนี่ยแต่เก๋าเกมอ่ะแค่นั้นแหละตันตั้ง107เลยนะครับเนี่ยแต่ทำไมอ่ะครับพี่โคเมื่อไหร่จะเอาร่างแมนยูหรือว่าร่างมาดริดที่แบบช่วง peak ๆในชีวิตจริงของโรนัลโดเนี่ยเมื่อไหร่จะเอามาให้ใช้สักทีวะมึงจะกักไปถึงไหนวะเนี่ยแค่นี้ยังสูบทองกูไปไม่มากพออีกเหรอวะ <laughs> เอาร่างแก่มาให้เปิดก่อนแล้วถ้าร่างหนุ่มมาเนี่ยก็ต้องเสียทองเพิ่มแบบนี้เหรอเกินไปว่ะโคนามิแม่งฉลาดจัดแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมร่างแก่เนี่ยก็มีดีเหมือนกันเพราะว่าสุดสไตล์การอัพของ GNiUS เนี่ยมันของจริงจัดอะแค่นั้นแหละผมคิดมาอย่างดีแล้วจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยมากับ Bullet Header เพราะฉะนั้นลูกหัวเนี่ยเราอัพมาเป็น 9 เลยนะครับเนี่ย boost เกี่ยวกับการกระโดดและการโขกจัดนะแค่นั้นแหละ 9 0 4 10 7 9 5 9 0 4 10 7 9 นะครับผมสำหรับสุดสไตล์การอัพ GNiUS ที่คิส มาอย่างดีแล้วจริงๆนะฮะแล้วที่ boost เนี่ยเป็นที่ boost ขวัญใจมหาชนเลยคุณผู้ชมทุกคนที่อัพต้องใส่ที่ boost นี้เท่านั้นนะฮะนั่นก็คือ Striker นะครับผมพี่โดเนี่ยต้องใส่ Striker เท่านั้นน่ะหูยแล้วมาในร่าง 40 ปีว่ะคุณผู้ชมผมนี่แบบ <laughs> เกาหัวเลยนะครับเนี่ยเอาร่างวัยแก่มาแบบผมไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่เว้ยมันรู้สึกเหมือนเอาคนแก่มาลงสนามอ่ะ แต่ผมเชื่อว่า 40 แบบนี้แต่ดูค่าพลังเนี่ยเหมือนเด็กวัย 20 เป๊ะนะคุณผู้ชมทับสุดสไตล์การอัพนี้นะฮะสุดจัดเอาเป็นว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขอะแค่นั้นแหละมาในสไตล์การเล่น goal poacher ว่ะหน้าเป้าธรรมชาตินะครับเนี่ยเป็นสไตล์การเล่นที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับกองหน้าแล้วเว้ยคุณผู้ชมและดูค่าพลัง 107อ่ะนี่ขนาดร่างแก่นะครับเนี่ยแต่ถ้าร่างแมนยูหรือว่าร่างมาดริดมาเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกตรงว่า110บวกบวกอย่างแน่นอนโอ้โหแล้วดูเกมรุกดิ 94 สีเขียวเข้มอ่ะคุณผู้ชมมันสื่อให้รู้ว่าสุดสไตล์การอัพเนี่ยมันหาช่องดีขนาดไหนนะฮะแต่การเข้าบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยมันเหมือนในชีวิตจริงไงร่างแก่แล้วนะครับผมมันอาจจะกระด้างเลี้ยงบอลไปกับบอลไม่ดีนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แย่หรอกคุณผู้ชมยังเป็นสีเขียวอยู่นะฮะการส่งสั้นส่งยาวเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจนะฮะเขาเล่นกองหน้าไม่ได้เล่นกองกลางนะคุณผู้ชมคุณสมบัติหลักของกองหน้าคืออะไรการจบสกอร์95สีเขียวเข้มมาดูดิยิงคมจัดแค่นั้นแหละและที่สำคัญเนี่ยยังมีลูกหัวลูก heading ยังดีอีกนะครับเนี่ย96 เกือบตันร้อยอะครับผมโอ้โหส่วนลูก curve เนี่ยก็พอใช้ได้นะฮะแต่ผมแนะนำให้ยิงธรรมดากับหลอดม่วงดีกว่าโอกาสมันจะเข้าสูงกว่าลูก curve ลูกปั่นอีกนะครับเนี่ยและที่แน่ๆร่าง 40 ปี เห็นแก่แบบนี้ แต่แจ๋วจัด speed กับ speed ต้นเนี่ยไวมากเลยนะครับเนี่ยการออกตัวหาช่องดีอีก speed มีคุณผู้ชมและ kicking power ดีมาก 95 สีเขียวเข้มฮะโอ้โห อย่าประมาทนะครับผมร่างแก่ แต่เก๋าเกมนะฮะความแข็งแกร่งเขา90 สีเขียวเข้มพอดีเป๊ะ ผมคิดมาอย่างดีแล้วนะครับผมเกี่ยวกับสูตรสไตล์การเล่นนี้นะฮะ balance ก็พอใช้ได้ stamina เนี่ยก็พอใช้ได้นะครับผม ข้อเสียมันก็มีนะ ข้อดีมันก็มี เพราะฉะนั้นเล่นนักเตะให้ฉลาดนะคุณผู้ชมคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอน และที่สำคัญแม่งซ้ายก็ได้ ขวาก็ดีอีกคุณผู้ชม very high อะครับผมโหแม่งสุดจัดเลยว่ะโรนัลโดร่างนี้ เก๋าเกมมาก คิดสภาพนะฮะเท่าไปไต่ rank เนี่ย แม่งจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับเนี่ยสำหรับโรนัลโดดูดิ skill แม่งมี bullet header กับ phenomenal finishing อ่ะคุณผู้ชม combo กับสุดสไตล์การอัพจัดเกี่ยวกับลูกหัว bullet header อ่ะเราอัพลูกหัวลูกจัมเนี่ยมาเป็น 9 เลยนะครับเนี่ยโอ้เพื่อดึงศักยภาพของพี่โดที่แท้จริงอ่ะแค่นั้นแหละแต่เสียดายว่ะแม่ง ไม่มี double touch ให้เห็นว่ะโอ้โห ต้องเสริมนะครับ เกี่ยวกับ double touch นะครับผม แล้วก็ skill การยิงนะฮะ rising shot sole control นะครับผม dipping shot one touch pass เนี่ย เสริมเข้าไปนะคุณผู้ชม รอดูได้เลยนะครับว่าเมื่อโรนัลโดมาอยู่ในมือผมเนี่ย บวกกับสไตล์การอัพ genius จะของจริงขนาดไหนนะฮะ จะแบก rank จะยิงได้สักกี่ลูกนะแล้วเราไปลุยกันได้เกม มาแล้วครับผมจับคู่ติดสักทีว่ะ ขอเจอแบบตึงๆได้ไหม พอดีว่าโดร่าง 40 เนี่ย อยากเจอของจริงว่ะ แก่แต่เก๋าเกมว่ะ แค่นั้นแหละ หุยแล้วเจอกับแกเรตเบล107ว่ะ โอ้โห เจออดีตเพื่อนร่วมทีมนะครับเนี่ย เจอเพื่อนเก่าว่ะ ระหว่างแกเรตเบลที่เล่นกองหน้าฝ่ายตรงข้าม 107 วัสกับโรนัลโดร่างใหม่ที่วัย 40 ยังแก่ยังแจ๋วเนี่ย ใครมันจะสุดกว่ากันในเกมนี้นะฮะโดกับแกเรตเบลนะคุณผู้ชมบอกตรงว่าสุดสไตล์การอาร์ของ genius เนี่ย ของจริง ถ้าไม่เชื่อเนี่ย รอดูคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าโรนัลโดร่าง 40 เนี่ย จะสุดขนาดไหนนะแล้วเราไปลุยกันได้เกม เอาเนี่ยเว้ยเกมนี้เบล107กับโด107นะครับผม ว่าใครมันจะสุดกว่ากันนะฮะแม่งค่าพลังแบบเหมือนกันซะด้วย ก็มาดิครับผมแกเรตเบลนายไวใช่ไหมแต่โดเราโหม่งดีอ่ะแค่นั้นแหละ
Este es uno de los estadios más reconocidos por el bello fútbol,
เจอเพื่อนร่วมทีมเฉยเลย ปัด
el Giuseppe Meazza, aquí en Milán.
sprint โห แม่ง sprint ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้นะ ครับคุณผู้ชม
Si alguno recién se
ตี 2ใกล้ตี
está
3แล้ว นะครับเวลาตอน
acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
นี้ <laughs> บอกตรงคัดสรรมาเพื่อคนดูโดยเฉพาะ
La Lazio contra
เจอแต่สายตึงแน่เพราะว่าเด็กน้อยน่าจะ
Tailandia.
ไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะครับเนี่ยแล้วกำลังจะโดนเปิด
La filtra la carrera. Linda chance de
สวยโอ้โหยากไอ้น้องจะเปิด genius อ่ะอ้าวแล้วดูการสวนดูการสวนเปิดไม่ได้ปาดให้พี่โดโอ้โหแซงหาช่องดีจัดแล้วพี่โดซัดนี่ไงล่ะครับในเปิดเราไม่ได้ก็เจอเราสวนน่ะแค่นั้นแหละโอ้โหแล้วพี่โดดูท่าดีใจ โอ้โหนายไม่สู้เลยว่ะ นับหนึ่งไปแล้วนะครับผมสำหรับพี่โดนะฮะเปิดก่อนว่ะแล้วดูการหาช่องแม่ง สุดมากใครบอกว่าร่างนี้มีดีแค่ลูกหัวดูการหาช่องดูเกมลุกด้วย
Algunas de sus tantas virtudes.
สุดจัดนับหนึ่งไปแล้วนะฮะ
Un comienzo
โอ้แกเล็ตเบลว่า ไง 107เหมือนกันนะพวก
fantástico de la mano de un jugador justamente fantástico.
บอกตรงว่า40ยังแจ๋วอ่ะแค่นั้นแหละ
Una combinación
อ้าวเมสซี่เอ้ยปล่อยบอลทำไม
fantástica. Cómo se entienden estos dos jugadores y cuando se encuentran son peligrosísimos.
สวยแต่ยังได้ อยู่ ตบให้พี่โดครับผมพี่โด fake shot ทางนี้โอ้โห
Con un comienzo así
กะจะ double touch ต่อเดี๋ยว เสียดายแม่ง
puede pasar cualquier cosa.
ไม่ทันฮ่าฮ่าฮ่าเบลบิวเขาไว้โอ้ยเกือบ มาว่ะประตูผมเหนียวจัดอะแค่นั้นแหละแกเล็ตเบลยังเปิดเราไม่ได้นะฮะ อุ้ย โอเค ได้สวนคุณผู้ชมดูโดหาช่องดูโดหาช่องโอ้โหใครบอกมีดีแค่ลูกหัวดูการยิงคมอ้าว ไม่เข้าได้ไงวะ โอ้โห หลอกตะกี้น่าจะหลอดม่วงนะคุณผู้ชมแต่ผมกลัวว่ามันจะง้างนานไงแต่ไม่เป็นไรเรายังมีนิ้วทองอยู่แค่นั้นแหละลูกหัวโดมันก็ดี ร่างนี้แม่งมี bullet header อ่ะเบคแฮมเปิดไปคอกโอ้โหแม่งแต่ตรงนั้นเป็นฟันไดว่ะ อย่าบอกว่าเราจะโดนสวนไม่ได้สวนครับผมตบให้พี่โดพี่โด ดับ โอ้โหน้ำสอง รุนแฮตทริกแล้วนะครับเนี่ยเป็นไงสุดสไตล์การอาร์มซีเดียเนี่ยมันของจริง ยิงก็ได้โขกก็ดีอ่ะแค่นั้นแหละสุดสไตล์นี้นะฮะแต่พี่โดเรายังโขกให้เห็นไม่ได้เลยบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอการเปิดโหม่ง เพราะว่าบอลยังไม่เข้าทางเบคแฮมเลยนะครับเนี่ยเฮ้ย โอ้โหอ้าวโอ้โหเกือบแกเล็ตเบลเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเนี่ย หาจังหวะก่อน อุ้ยปาดดอกนี้ โอ้โหเราปาดช้าเกินไปเอ้าอุ้ย โอ้โหเมสซี่ ปันนี่ไงล่ะครับแล้วพี่โด assist ให้เมสซี่ โอ้โหภาพเหล่านี้น่าจะเห็นแค่ในเกมนะครับในชีวิตจริงคงไม่น่าเห็นนะคุณผู้ชม 3-0 ไปแล้วว่ะ โอ้โห3ลูกนี้แม่งพี่โดมีส่วนร่วมทำประตูหมดเลยนะครับเนี่ย สุดจัด แม่งใจกว้างมากเลยสุดมากตะกี้จะเอายิงก็ได้นะกดแฮตทริกก็ได้แต่เลือกที่จะส่งให้เมสซี่อ่ะเป็นไง ปาต่อ
Que hacer para el arquero. Fue una definición brillante.
เฮ้ย แกเรเบลให้เขายิงไหมคุณผู้ชม เขายังทำสกอร์ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยย้ำว่าไต่แรงในช่วงเวลาตี 3นะฮะตอนนี้
Es 3-0.
ก็มันมีพี่โด
Son muy superiores en este tramo del partido.
อยู่ในทีมไงเราเลยเล่น ง่ายอ่ะแค่นั้นแหละ
Si aprovechan este momento, pueden seguir lastimando al rival.
แต่ขอ เปิดโมงหน่อยขอเปิดโมงหน่อย
Messi.
ขอเปิดโมงหน่อยจังหวะนี้ เบคแฮม
Filtra ese pase.
เอาพี่โด
A ver qué pasa.
bullet header เรียบร้อยครับผมกดแฮตทริก3ลูกนี้มาจากคริสเตียโนโรนัลโดแล้วทำไมไม่ท่าดีใจสู้ท่าดีใจสู้ผมลาตัวเกม
¿Quién sino él? Triplete.
โอ้โหแล้วดูท่าดีใจอะไรวะน่ะมุดหัวชนกันเฉย
Fenómeno del fútbol.
แล้วผมอยากเห็นแบบ สู้อะครับเมื่อไหร่จะมา
Amigo querido,
โอ้โหกดแฮตทริกแล้วนะตอนน
Cómo aguanta la presión,
ี้ ไอ้เวอร์ เกินว่ะแม่งโกง
qué bien usa su cuerpo para cubrir la pelota y quedar en posición clara para rematar.
จริงคุณผู้ชม 40ยังแจ๋ว นั่น แหละ ร่างกายอย่างกับนักเตะวัย20 ปีอ่ะ
Ningún defensor lo pudo parar y ahora lo están lamentando.
บอกตรง โดรางนี้แม่งโกงจริง
Con este gol se lleva el balón a su casa.
แล้ว ปาดโอ้โหเอา
Lo pondrá en el Museo de los Recuerdos.
<laughs> ปาดอะไรวะตอนแรกผมก็คิดว่าเนี่ยมาได้บอลนะตะกี้
Triplete histórico.
Hoy está intratable.
ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็ไม่
Cada vez que tocó la pelota generó una situación de gol.
ย่อท้อว่ะ คุณผู้ชม แล้วแกเรเบลทำได้แค่นี้อ่ะครับ ได้ทำได้แค่นี้เหรอแกเรเบล
Creo que el partido está
โอ้107เหมือนกันแต่มีอาจสู้โรนัลโด
Amigos del fútbol, se ha terminado la primera parte.
ได้แค่ครึ่งแรก ก็ เห็นความแตกต่าง แล้วนะครับว่ามีพี่โดอยู่ในทีมเนี่ยมันเล่นง่าย
Nos vamos al descanso.
ขนาดไหน
Creo que en esta primera mitad vimos que la mejor defensa es el ataque.
กดแฮตทริกไปแล้วอ่ะตอน นี้เล่นง่ายจัดอ่ะ
El equipo
มาว่ะคุณผู้ชมเรามาดูครึ่ง
y prácticamente no lo dejó llegar a su área.
หลังต่อนะครับว่าพี่โดจะผลิตสกอร์ได้อีกหรือเปล่า
Difícilmente puedan mantener esa intensidad durante todo el segundo tiempo, pero por ahora están haciendo un partido
นะ สุด เกิน ปัด นี่มา
notable.
โอ้โหแม่งพลิกไม่ได้
Nadie esperaba este resultado.
เสร็จแล้วสิครับผม
Increíble. Esto parece juzgado.
เฟก อุ้ย
Ya se juega, ya se vive, ya se siente la segunda parte del encuentro.
turn เฉยแม่งจะกด fake shot โอ้ยแต่กระตุกอะไรครับเนี่ยอุ้ยแล้วมันได้สวน
Fue bueno el intento de meterse al área, pero se la cortaron justito.
นายกะ จะปาดให้การเลเบลวิ่งใช้ความไวใช่ไหมแต่ยากไอ้น้องกองหลังพี่คุมหมดละ สวย
Hay que estar seguros con los pases en ese sector.
เจียน ผมอยากเปิดโหม่งให้โรนัลโดว่ะยังทำลูกสกอร์ลูกหัวไม่ได้เลยนะ
Messi y el balón. Lam se lanza con todo el ataque.
เจียนเบคแค่มึงวิ่งไปไหนวะน่ะ
No se la pueden sacar.
โรนัลโด เปิดได้โรนัลโด
Buen centro al área.
โอ้โห แต่เปิดไม่ได้ตอนแรกผมกะจะส่งให้เบคแฮมแต่มันวิ่งหน้าตั้งแบบล้ำหน้าไปเลยอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ยอยากลองใช้ bullet header ซะหน่อยว่ะ แต่หาช่องสุดมากนะโดรังนี้
Y siguen chocando contra el paredón. Así va a ser difícil, muchachos.
อ้าว หวานเจี๊ยบสิครับปาดเลย
Messi,
ปาดได้เบคแฮม
pase hueco. Intercepta justo ese balón y corta un buen avance del equipo rival.
ผมว่าต้องเปลี่ยนว่ะ คุณผู้ ชมเบคแฮมเนี่ย ต้องเปลี่ยน
Gnabry.
ฝ่ายตรงข้ามทำอะไร โอเคโอ้โหกองหลังเราไม่พลาดให้เห็นเลยว่ะ สุดเกิน
The attendance for this match was
แล้วโดคุณผู้ชมดูโดเตรียมหาช่องใจเย็นแต่เราปาดให้กูดิด
Roberto Carlos. Envío profundo a la carrera.
จังหวะนี้ ปาด
Linda chance de gol, puede ser.
โอ้โหกูจะปาดให้พี่โดแต่อุ๊ยเนี่ยมาใจกว้าง เนมาใจกว้างเนมาโอ้โห
Sigue hacia adelante.
จริงๆเอาเนมายิงก็เข้าแล้วนะแต่ผมแบบ
Veig.
ยังไม่อยากยิงสักเท่า ไหร่อ่ะอยากส่งให้
Están muy cerca del objetivo,
พี่โดยิงมากกว่า อุ้ยแต่มันหลุดดอกนี้
pero el partido todavía no terminó.
ดอกนี้
Es momento de serenar.
เอา มึงมัวแต่เล่นท่า มึงยึกยักไปมาอยู่นั่นแหละ
Se protege el arco.
โอ้โหถึงกับสายหัวเลยเหรอ
Esta puede ser una advertencia para el rival, de lo peligroso
นี่ไงนายช้า
que es
เองอ่ะครับผมนายไม่มั่นใจหรือว่านายหวั่นที่เจอเราอ่ะ
este equipo cuando se lanza al contraataque.
สุดเกินตอนนี้ขอแก้เกมก่อนนะคุณผู้ชม เฮ้ย bullet header นี่จะนายจะไม่เปิดนายจะไม่เปิดโขกให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนเอาตัวนี้มาเปิดก่อนคุณผู้ชม เราจะไม่มีทางเปลี่ยนพี่โดนะฮะต้องรอดูว่าเหลือแค่ลูกหัวนี่แหละจะ คงไม่โขกให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วล่ะ มันกดออกหนีเลยครับผม แม่งรีวิวไม่คุ้มเลยว่ะการรีวิวนี้ยังไม่ได้ทันใช้ bullet header ให้คุณผู้ชมได้ดูเลย โอ้โห แต่มันสื่อให้รู้ว่าโรนัลโดร่าง 40 เนี่ย หาช่องโกงมากและจบสกอร์แม่งคมจัดอะแค่นั้นแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับโดวัย 40 ปีนะบอกตรงว่า 40 ยังแจ๋วอ่ะ แค่นั้นแหละ กดแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับเนี่ย มันสื่อให้รู้ว่าแม่งคมมากๆเลยว่ะ และสุดสไตล์การอัพของ GNiUS เนี่ย ของจริงจัดอะแค่นั้นแหละ หาช่องไม่โคตรดี แต่เสียดายแม่งใช้ bullet header ไม่คุ้มเลย ไม่ได้ขอให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับเนี่ย แต่อยากจะบอกว่าลูกกลางอากาศลูกหัวเนี่ยโดร่างนี้เล่นดีมากๆ โขกก็ได้ ยิงก็ดีนะครับผมสำหรับโล่ร่างใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ย ยังไงก็ฝากแนวทางการอัพไว้ด้วยนะครับผมบอกตรงว่าผมคิด มาอย่างดีแล้วจริงๆ คนดูแค่อัพตาม แล้วจะได้รู้ว่าสูตรแนวทางการอัพนี้ มันสุดขนาดไหนอ่ะแค่นั้นแหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.